คนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่ พระสังฆราช เดอะมูน 9 ดาบ 10 ไม้เท้า 4 ถ้วย ช่วงนี้ครับ ต้องบอกว่าคนวันศุกร์จิตสาธารณะครับ ช่วยเหลือทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี จะมีคนว้าวุ่นคนกังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คนวันศุกร์ใจบุญใจกุศลครับ มีน้ำใจ ใครคิดอยากจะเรียนต่อได้เรียนแน่นอน สอบชิงทุนสอบสิ่งต่างๆ ได้ดี เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุน หรือแม้กระทั่งเราเป็นผู้ใหญ่เราสนับสนุนผู้น้อย การเงินครับช่วงนี้ต้องบอกว่าใจบุญขนาดนี้ใช้จ่ายตลอด งานบุญงานกุศลงานแต้งกิ้ว งานฟรีงานตบบ่า หรือแม้กระทั่งใครที่ติดเงินเอาไว้ ก็ต้องมีน้ำใจช่วยเหลือ เรียกว่าให้เวลากับเขา แบ่งเบาทุกสิ่งทุกอย่าง เดินทางไปไหนปลอดภัยทุกอย่าง จะมีโชคมีลาภดวงดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค ดูเลยนะครับ ดูดวงจบ จับพระเครื่องหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ ลองดูปีพศสิ่งต่างๆนะครับ หรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องจะนำโชคนำลาภมาให้ เรื่องของความรักครับ ต้องช่วยเหลือครอบครัว ต้องช่วยเหลือทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ช่วยได้มีความสุขได้ พากันไปกราบไหว้สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งมูเตรูได้ทั้งในไทยและต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศปลอดภัย รวมถึงบุคคลที่ทำเกี่ยวข้องกับหมอดูสิ่งมงคล หรือแม้กระทั่งวัตถุมงคลทุกชนิดจะได้ดี คนโสดครับจะพบรักกับบุคคลที่ใจบุญใจกุศล จิตใจดีงาม เข้ามาเป็นความรักความผูกพัน เป็นข้อตกลง เป็นความดี เป็นบุญกุศลของคู่รัก เรียกว่าอยู่กันแบบราบเรียบ อยู่กันแบบพอเพียง สุขภาพครับ ใครที่เจ็บป่วยอยู่จะมีอาการดีขึ้น ให้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งทำบุญใส่บาตรให้กับเจ้ากรรมนายเวรชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนครับ